ตัดฉากมาที่บ้านของแพรอรุณ
อ้าวแม่ แล้วพี่ล่ะคะ
พี่แพรไปอาบน้ำตั้งนานแล้วล่ะลูก ลูกน่ะกลับมาเหนื่อยๆไปอาบน้ำก่อนไหม จะได้ลงมากินข้าวกัน แม่เตรียมกับข้าวไว้แล้วนะลูก
โอเคค่ะแม่ ถ้าอย่างนั้นแพลวขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะคะ
10 นาทีต่อมา
มากันพร้อมหน้าพร้อมตาเลยนะ เออ นี่แพร เมื่อไหร่ลูกจะพาแม่หนูคนนั้น มาให้แม่รู้จักละจ๊ะ
แม่ แม่รู้ได้ยังไงคะ
พี่เป็นคนบอกแม่เองแหละ โพสต์สถานะสักขนาดนั้น ชาวบ้านชาวเมืองฉันไม่รู้ก็แปลกไปล่ะ
โถพี่แพ้ก็ อุตส่าห์จะเซอร์ไพรส์สักหน่อย พี่ก็ไม่น่าชิงบอกก่อน
เอาเถอะลูก ไม่เป็นไรหรอก แม่น่ะไม่คิดจะกีดกันลูกอยู่แล้ว วันไหนว่าง ชวนแม่หนูคนนั้นมากินข้าวบ้านเรานะลูก แม่จะทำอาหารให้เสร็จฝีมือเลย
ขอบคุณมากค่ะแม่ พี่นะว่าแต่น้อง แล้วพี่ล่ะ เมื่อไหร่จะพาแฟนมาให้คุณแม่รู้จักคะ
วกเข้าพี่จนได้นะน้องเรา พี่คิดว่าพรุ่งนี้เป็นวันหยุดที่ใครๆแต่งก็หยุดกันหมด แล้วเราสองคนก็ไม่รู้จะไปไหนด้วย พี่ว่าจะพาพิมพ์มากินข้าวที่บ้านเราเหมือนกันล่ะ
รีบๆนะ ระวังน้องจะแซงหน้าไม่รู้ด้วยนะ
เอาเถอะ เราแยกย้ายกันไปนอนดีกว่านะลูกนะ นี่ก็มืดมากแล้ว แม่ขอตัวไปนอนก่อนละกัน ลูกๆก็ตามสบายนะ
ค่ะแม่ ไปพี่แพร เราแยกย้ายกันไปห้องใครห้องมันดีกว่า
โอเค งั้นฝันดีมะ
ที่ห้องของแพร
ป่านนี้ พิมพ์จะนอนยังนะ ลองโทรหาหน่อยดีกว่า
ไพ่โทรมาปานนี่นะ ต้องใช่แพ้แน่ๆ รับสายก่อนเดี๋ยวไก่ ฮัลโหล ว่าไงที่รัก คิดถึงใช่ไหมเนี่ยพอถึงโทรมา
มากที่สุดเลยล่ะ ว่าแต่พรุ่งนี้ว่างปะ
ว่างสิ ฉันไม่ได้ไปไหนทั้งวัน ถามทำไมเหรอ
ฉันจะชวนเธอไปกินข้าวที่บ้านฉันอะ
เอาดี แล้วน้องเธอล่ะ จะพาแฟนไปเปิดตัวได้หรือเปล่า
รายนั้นเขาก็ชวนไปอยู่แล้ว
ไม่ต้องถามหรอกว่ารู้ว่ายังไง พี่อะมีเฟิร์สของยายแพรวเป็นเพื่อน แล้วก็ขึ้นโพสต์สถานะสักขนาดนั้น ใครจะไปรู้ ใครจะไม่รู้ได้ เอาเป็นว่าเรื่องเนี้ยเธอจะมารับฉัน หรือว่าจะให้ฉันมาเอง
ฉันก็ต้องมารับเธอสิ จะปล่อยให้เดินทางมาได้ยังไงล่ะ เอาเป็นว่าพรุ่งนี้เจอกันนะ
โอเคจ้ะงั้นแค่นี้ก่อนนะ พรุ่งนี้เจอกันที่บ้านนะ บ๊ายบาย
อืม บาย
ตัดฉากมาที่ห้องนอนของแพร
ป่านนี้ลิลลี่จะนอนยังนะ ลองโทรไปดีกว่า
ฮัลโหลค่ะ คุณแผลพิวัตร
คิดถึงจัง พรุ่งนี้ว่างไหมคะ
พอดีเลย พรุ่งนี้พ่อกลับไปเยี่ยมบ้านที่อังกฤษ ลิลลี่ก็เลยได้อยู่บ้านคนเดียว ว่าแต่มีอะไรเหรอ
ฉันจะรับเธอไปกินข้าวที่บ้านฉันน่ะ ตอนเย็น ตอนกลางวันที่เหลือก็ไปเดทกันก่อน โอเคไหมล่ะ
ได้เลย ไม่มีปัญหา คืนวันพรุ่งนี้เธอมานอนบ้านฉันได้ไหม
ได้สิ ฉันจะไป งั้นฉันไม่กวนแล้วนะ ฝันดีนะที่รัก
ค่ะที่รัก ฝันดีเช่นกัน พรุ่งนี้เจอกัน
ในค่ำวันเดียวกัน ที่บ้านป้าแก้มเจ้าของร้านขายส้มตำซึ่งมีหลานชายเป็นเกย์ชื่อชัยวิน
อ้าว วิน กลับมาแล้วเหรอ ขายของเป็นยังไงบ้างล่ะหลาน
ครับป้า ป้าขายส้มตำเป็นไงบ้างครับ ผมไม่ได้เจอป้าหลายวันเลย
ก็ขายดีนะ นี่นี่นี่ รู้จักคนที่มาเช่าบ้านของเจ๊พรหรือยัง เขามาเช่ากันสองคนนะ เป็นเกย์ทั้งคู่เลย แต่รู้สึกว่าคนพี่น่ะ หลานชายของเจ๊ครองนั้นนะ ดูเหมือนจะจองอยู่ คงเหลือแต่คนน้องนั่นแหละที่ยังไม่มีแฟน
ผมยังไม่ได้ไปเยี่ยมเจเขาเลยนะครับ ว่าจะไปเยี่ยมเจอยู่ แต่ว่ากลับไม่ทันสักที พรุ่งนี้ผมว่าจะให้ลูกน้องไปดูร้าน แล้วผมก็จะไปเยี่ยมเจเขาสักครึ่งชั่วโมงนะครับ ถึงจะไปเที่ยวร้านได้ ผมกลับมาเหนื่อยๆเดี๋ยวผมขอขึ้นไปอาบน้ำก่อนนะครับ แล้วก็จะนอนเร็ว พรุ่งนี้ก็ต้องตื่นมาเตรียมของแต่เช้า ฝันดีนะครับป้า
จ้า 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 ป้าก็จะขึ้นไปนอนแล้วเหมือนกัน ฝันดีนะ
ตัดฉากมาที่บ้านเช่าพี่โอกับเอพักกันดู
ตั้งแต่กลับมาจากกินส้มตำคราวนั้น เราสองคนต่างก็แยกห้องกันอยู่ และแมงมุมของตัวเอง หนูดีไปเที่ยวไหนเป็นไร เข้าไปใน Facebook ดีกว่า นั่นมันแพลนนี่ มันถ่ายรูปกับใครวะ เป็นผู้หญิงต่างชาติสวยซะด้วย ไอเอรู้เรื่องนี้ยังวะ ต้องค่อยไปคุยดีกว่า รู้สึกหิวข้าวขึ้นมาแล้วสิ ไม่รู้จะมีกับข้าวขายหรือเปล่านะ มืดค่ำป่านนี้แล้ว ชวนไอเอไปด้วยดีกว่า ต่างคนต่างก็นอนทั้งวันตั้งแต่บ่าย ถ้ากินข้าวอิ่มแล้วจะนอนหลับหรือเปล่าก็ไม่รู้ ไปดูน้องเราดีกว่า
ป่านนี้พี่โอจะตื่นหรือยังนะ ชักหิวข้าวแล้วสิ นอนตั้งแต่บ่ายถึงเย็น ร้านข้าวจะปิดในป่าก็ไม่รู้ ตื่นมาก็ไม่ได้เข้าอะไรเลย หิวจัง
เอ ตื่นยัง เปิดประตูให้หน่อยดิ
ตื่นแล้วพี่ รอแป๊บนะ
ไปกินข้าวกันไหม จะได้เปิดดูร้านข้าวด้วยว่าร้านไหนเปิดอยู่ เออ นี่ ได้ข่าวหรือยัง
ยังเลย ผมยังไม่ได้เข้าโซเชียลเลย
ก็แพลนะสิ ตอนนี้เปลี่ยนสถานะแล้ว มีหนำซ้ำยังถ่ายรูปคู่กับหญิงต่างชาติอีกซะด้วย
ไว้กระโถนหก จริงเหรอเนี่ย ไม่อยากเชื่อเลยนะ แล้วเพื่อนเราอ่ะจะไปได้ไกลของจนถึงต่างชาติน่ะ ถึงขั้นคบหากับสาวอังกฤษแล้วเหรอเนี่ย
ก็นั่นน่ะสิ ไปปะไปกินข้าวกันดีกว่า หิวแล้ว
ไปสิพี่ ดีเหมือนกัน ผมกำลังหิวอยู่พอดี งั้นเราไปกันเถอะ
กลับไปที่บ้านของเพนทุกคนต่างก็นานหลับกันหมดแล้ว เหลือเพียงสุพลคนเดียวที่ยังไม่หลับ
ป่านนี้แล้ว พี่โอจะหลับหรือยังนะ พ่อกับแม่และพี่เพนหลับกันไปแล้วทำไมเรายังไม่หลับอีกนะ ออกไปเล่นเล่นสักหน่อยดีกว่า เดี๋ยวจะได้เจอคน นี่เราก็เดินมาตั้งไกลแล้วนะ เอ้า นั่นพี่โอกับพี่เอนี่ พวกเขาจะเดินไปไหนกันนะ เขาไปทักดีกว่า พี่โอพี่เอ พวกพี่สองคนจะไปไหนกันล่ะครับ
นึกว่าใครที่ทักอ่ะ น้องพลนั่นเอง พอดีว่าพวกพี่สองคนจะไปหาข้าวกินกันนะครับ พวกพี่หิวมากเลยตั้งแต่ตื่นมาไม่ได้กินข้าวเลย
ใช่ ว่าแต่น้องพลเถอะ ตื่นมากลางดึกหรอ หรือว่ายังไม่ได้นอน
ผมนอนไม่หลับครับ ก็เลยมาเดินเล่น เอาอย่างนี้ไหม พวกพี่สองคนไปกินข้าวที่บ้านผมไหม เดี๋ยวผมหากับข้าวมาให้กิน
จะดีเหรอครับพล พี่เกรงใจน่ะ
นั่นสิ
งั้นเอาแบบนี้ไหม กลับไปบ้านเช่ากันก่อน เดี๋ยวผมจะเอากับข้าวที่บ้านผมมาให้ ที่บ้านผมอะมีกับข้าวเพียงไม่กี่อย่าง พอจะแบ่งให้พวกพี่สองคนได้
เอาอย่างนี้ก็ได้ครับพล ไปพวกเรากลับบ้านข้าวกันก่อนดีกว่านะ
ก็ดีเหมือนกันนะพี่โอ รับไปกันเถอะ
พวกพี่สองคนก็ไปที่บ้านเช่าก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะยกกับข้าวตามไปนะ
จ้า
5 นาทีต่อมา
มาแล้วจ้าอาหาร พวกคุณพี่กินกันเยอะๆนะ วันนี้ผมเอากับข้าวมาหลายอย่าง
จ่าพล โอ้โห มีกับข้าวอร่อยๆทั้งนั้นเลย เป็นฝีมือของพลกับพี่เพนใช่ไหมน่า
นั่นสิ ถึงว่าอร่อยเป็นพิเศษเลย
ใช่แล้วไม่ต้องเกรงใจนะครับ ผมเลี้ยงเอง อิ่มกันแล้วใช่ไหม ดูสิ กับข้าวเกลี้ยงจานเลย
ใช่แล้ว พวกพี่อิ่มมากเลย ขอบคุณมากครับสำหรับอาหารมื้อนี้
พี่ก็ขอบคุณเช่นกันนะครับ
บ่เป็นอย่างครับ พี่โอครับ ผมขอเบอร์หน่อยได้ไหมครับ เผื่อว่าผมมีอะไรผมจะโทรไปคุยด้วย หรือไม่ก็ขอ ID ไลน์ด้วยครับ
ได้สิครับน้องพล นี่ครับ ID ไลน์ของพี่
ขอบคุณมากนะครับพี่ งั้นผมขอตัวกลับก่อนนะครับพวกพี่
ได้ครับ ถ้าอย่างนั้นก็นอนหลับฝันดีนะครับน้องพล
ฝันดีเช่นกันนะครับพี่ๆ บ๊ายบาย